แรงไม่หยุด Smartphone พับได้ Moto Razr ห้าจี เปิดตัวที่จีนครั้งแรก ขายหมดภายในเวลาเพียง สอง นาทีเท่านั้น แรงไม่หยุด Smartphone พับได้ Moto Razr ห้าจี เปิดตัวที่จีนครั้งแรก ขายหมดภายในเวลาเพียง สอง นาทีเท่านั้น เรียกว่าตอนนี้ก็มี Smartphone พับได้ออกมาหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่ก็มีรุ่นหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมมากจริงๆ และถูกพูดถึงกันอย่างมากครับ ณ ตอนนี้เลยก็คือ Smartphone รุ่น Motorola Razr ห้าจี นั่นเองครับ ถึงขนาดเปิดตัวที่จีนครั้งแรกสามารถขายหมดได้ในเวลาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นครับ เรียกว่ามาแรงสุดๆไปเลยนะครับที่ประเทศจีน โดยสเปคของ Smartphone พับได้อย่าง Motorola Razr ห้าจี คือมีหน้าจอด้านนอกขนาด สองจุดเจ็ด นิ้ว จอแสดงผลด้านในขนาด หกจุดสอง นิ้ว ความละเอียด แปดร้อยเจ็ดสิบหก คูณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซล สามารถกันน้ำได้ครับ ความจุแบตเตอรี่ สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ รองรับระบบชาร์จไว สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ ส่วนเรื่องของราคา Motorola Razr ห้าจี อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาทครับ เรียกว่ามาในราคานี้สมเหตุสมผลจริงๆครับ จึงอาจทำให้ขายดิบขายดีที่ประเทศจีน จนขายหมดเกลี้ยงภายในเวลา สอง นาทีเท่านั้นครับ